สบายดีพี่น้อง สบายดียามเที่ยงเนาะพี่น้อง วันนี้แม่คันบ่ได้ไปป่าเนาะพี่น้องสิต้มข้าวเปียกข้าวเปียกไก่พี่น้อง
ให้แม่ยายคันต้มเนาะพี่น้องจืดบ่สบายมื้อนี้
ถ้ารุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องเช้าจืดบ่สำบายเลยสิต้มข้าวเปียกให้เพิ่น เพิ่นกินแม่ยายก็กินน้ำพี่น้อง จักหน่อยรอขาไผ่ติดพี่น้อง
ไผ่ยังบ่ทันแดงเนาะพี่น้องเนาะควัน ซื้อสลีนำเขาเจ้าอาหารทงหาพันพี่น้อง
กินทะเลพี่น้อง
ยังหอนๆนึงเจ้าหากะต้ม
หวาน
ต้มเลาะไข่ยามแดดแท้ นี่เนาะพี่น้อง แม่คันสิต้มข้าวเปียกไก่เนาะข้าวเปียกข้าวอุ้ย เพิ่นได้มักมักแล้วล่ะวะ
มาละ
ใส่หัวซิงไข่ใส่เกลือไปนัวแล้วเนาะเพิ่นสิขัวไข่ขัวไก่ก่อนเนาะพี่น้อง นี่ ไผ่กำลังเริ่มลุกเนาะดังว่าหั่น นี่เนาะพี่น้อง หาอันพ่อใหญ่ตูนเฮือนคนเฮือนไก่แหละ ให้เพิ่นมามัดหัวเอาหัวขึ้นให้เพราะว่าจ้างเขาเจ้ามาบักกกมาเหี่ยวแล้วมันหักทับหัวเนาะพี่น้อง
นางนางของนาง
มันยังกะจ้างเบิดเรื่องไม้เรื่องอันนี้นะแม่คันเพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ หัวก็สิเป็นหัวอันสวนแม่คันน่ะ ข้างหนึงแล้วก็ข้างนั้นน่ะสิเป็นอันหัวที่เขาเจ้ามาอันอ้อมดินเขาเจ้าไว้เนาะพี่น้อง เลยได้เอาขึ้นว่าสอง มันหักทับเพราะว่าเฮาบักลงมาเนาะ งาหมองเหี่ยวก็สิได้จ้างเขาเจ้าไปแก่ถิ่มให้พี่น้อง มีแต่แนวเสียเงิน สวนแม่ยายคันก็ปลูกกกหัวข่าใส่เบิดเลยเนาะพี่น้อง กกหมกพริกเพิ่น มื้อนี้ก็ได้ปลูกกกกล้วยเด้อพี่น้อง หกกกบ่แม่
อืม โอ้ตายเลยอ่ะ
ตอนนี้แม่ยายคันกำลังสิขัวไก่เนาะพี่น้อง ตอนแรกว่าสิโซ่ซีมือต้มข้าวเปียกข้าวใส่ไก่ให้แม่ยายคันกินพี่น้อง สุดท้ายมาบ่สบายเดี๋ยวมาเป็นมือกลองให้เพิ่น เป็นมือกลองยังสิบ่รอดแล้ว อันนี้ก็เป็นผักที่สิใส่ในอันต้มข้าวเปียกเนาะพี่น้องตังสาหรือตังโอยนะแม่
สงสาร
ผักตังสาแล้วก็ผักหอมบัวเนาะพี่น้องมีผักแพรวนำ ใส่ในต้มข้าวเปียกเขามื้อนี้เนาะพี่น้อง ดับข้าว เพิ่มความหอม ขัวให้ไก่มันนั่นแม่ ขัวให้ไก่มันเข้าเนื้อเข้าหนังว่ะ
ให้มันสุก ข้าวหมกขัวมันแล้วข้าวขัวให้ชีนมันหั่น มันกับบอกข้าวขัวใส่เครื่องหอมก่อน
ใส่หัวซิงไข่ใส่หัวผักบัว
เกลือปังนัว น้ำปลา
หม้อกระโพดแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เนื้อได้หนังแล้วเนาะพี่น้อง ขัวพอแล้วบ่
สุกแหละพี่น้อง
สุกแล้วก็ปรุง
อืม ค่ะ
ถ้าถ้าต้มใส่น้ำเดียวกับข้าวบ่บัดนี้
อืม
อากาศก็ร้อนพี่น้องเอ้ย
หลายคน
ต้มเพื่ออิงอิงนำ
เพื่อพี่น้องนั่งพี่น้องเพื่อหลายคนก็อยาก แต่กระตกเพื่อกัน ต่างคนต่างน้ำกันพี่น้อง
ใส่ไก่ตัวหนึงเนาะพี่น้อง ข้าวเจ้ามะลิพี่น้อง ข้าวหุง
พอเนาะ
สิพอบ่
พอแล้ว อืมพอแล้ว
แล้วแต่พอก็พอ
เหลือหมอแล้วนี่ก็ได้เนาะ หาหมอหอนก็พี่น้องเลย
เลือกกากออก
ล้าง ล้างเขาก็
เช้ามีข้าวขึ้นมาเบิ่งดูแม่ นี่นี่เด้อว่า นี่นะพี่น้อง กาก มีข้าวแต่ปีกายมันก็งามส่ำนี้แหล้วเนาะแม่
อืม
ถ้าหมอพดเนาะพี่น้อง
จ้ะ
แม่คันเพิ่นสิเกี่ยวผักเทียมอันนี้พี่น้อง นี่เนาะเพิ่นพักไว้แล้ว ถ้าให้น้ำมันร้อนก่อนเนาะ ได้แล้ว อืมพี่น้อง
ไฟแห้งโพดพี่น้อง
เกี่ยวเองเนาะ ในห้างเขาเจ้าก็เฮ็ดขายอยู่เนาะแต่ว่าตอนนี้เขาเจ้าปิดแล้ว ช่วงโควิดห้างปิดไปหลายห้าง
มันแต่เฮ็ดกินเองแล้วพี่น้องบ้าน บ่มีเปิดเนาะเปิดเขาอะไรล้างก็ได้
ใกล้สิได้แล้วเนาะ ได้แล้วแม่
นั่งแล้ว กระเทียมบ่สุกมันก็บ่หอมแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่มันใกล้สิได้แล้ว มันเหลืองแล้ว ลงเลย <laughs>
โอเคเนาะ
นี่เนาะพี่น้องข้าวเปียกมีคัน ยังโหยพักบัดนี้
ขานี่สิแม่นของไผน้อพี่น้องเนาะ
ขาไก่ เป็นตาแซ่บอยู่บ่พี่น้องบัดนี้
แต่บ่ใส่บักพริกเด้อพี่น้อง บ่มักก็คือใส่เอาเองนะพี่น้อง
เรียบร้อยบัดนี้
ของแม่ใหญ่พี่น้อง
บ่มีบักพริกใส่ว่ะ
เบิดนี่ละพ่อพี่น้อง ก็จืดเอาตัวใดถูกไอ้ นี่บ่
เอาใบนั้นก็ได้ ใบอันนั้นนะ
นี่บ่ นี่บ่
บ่บ่เอาขา
ไปกินค้า กินเพีย
บ่บ่ตักใส่ก็ได้
ฮะ
บ่ตักใส่ก็ได้ เอาแต่ข้าว พอแล้วอะ สิกินบ่เบิดเนาะพี่น้องเพราะว่ากินข้าวกับหมากสาลี่แล้วว่าหั้นน่ะเขาเจ้ามาเลาะขายสาลี่ สาลี่ก็กินกับข้าวเด้อพี่น้องมันหวาน
เอาไปหาอิงหน่อยเด้อลูก
ของเซาอิงหมู่นั่นน่ะ
อืม
ปลาลงกัว
ของอิงอ่ะ ของตูนเด้ออันนี้ครับ
อันนี้ของแม่คันอันนี้ของจืดเนาะพี่น้อง
ตูนกินหลายบ่ว่าตูนเอาถ้วยใหญ่ๆได้พี่น้อง
อันนี้ของอัน
เต้ เต้
ของ น้องอิงเนาะพี่น้อง
เต้ กินข้าวพี่น้อง
เปียกสองสี่
กินข้าวกินข้าว ป้าไอ้ต้นสิกินตัวนี้บ่ กินบ่นี่
ข้าวเปียก
ฮะ
ไอ้เติ้งกินตัวใดล่ะ
อากาศก็ร้อนข้าวเปียกก็ร้อน
หอนแห้งเนาะมันเนาะ คืนนี้ไปนอนอยู่เฮือนแม่ยายเลิศพี่น้องเลยซะ
ลมเนาะมันลมแห้งเนาะ
จะจืนผ้าแม่ยายปก
นั่งแม่นอนทั้งรักทั้งพันข่อยตีขาเพิ่นแล้วเบิ่งลูกลูกลงลง
มันบ่ได้หูเมื่อล่มนะพี่น้องเอ้ย
ปล่อยนะ
โยมาบาดเดียวโอ้โหเลย
ปล่อยนะฮะกับเขานอนคูพอเติมห้าเนี่ยพ้นน่ะนะคะมาแล้วค่ะ
หอนเปล่าแน่
ทำ
เอามีผัก
เอามีพัก
แม่กินไหมคะ
เพิ่นบ่กินผักบ่
ทางกระซีอันที่ไผ่เนี่ยตึงตางตึงตางมันนี้พอเติมหิตอกว่ะ
ถ้าแน่แต่บ่เห็นผักหนีไปอยู่เฮือนไปเลย
เป่าเป่าเป่า
เปล่า
ดีหอมันจะมาเป็นตัว
มูไปเฮือนไปเลยแห้งอันแบบเพียอันก็หมอยิ้มก็หมอมีเอ้ยดอนเดี๋ยวมันตีมันอันนี้ก็อัน ขออันนั้นน่ะ
ตึงตางแต่แม่สำตัวหมม่วงในเหือนแล้ว
นอนว่าพ้นเช้าแล้วสิมาแล้วไปนอนเลยจนแจ้งว่าอัน
อยู่สิบสองโมงอยู่
เช้าล่มแล้วสิมา
นอนไปนอนมาว่าเพิ่นว่ะ
เพิ่นรับไปเลยแจ้งสี่โมงรถยางมาบัดนี้
เอ๊ะมัวยัง มัวไว้จักยัง
ป้าดีโดน
จัก อีโดมื้อแลงเฮ็ดอีโดให้กินเด้อ
กินอยู่ดีเด้อนะ
กินอยู่บ่ กินบ่อีโดน่ะ
กินกับปู แซ่บอยู่บ่
แซ่บมากเลย
จางเติมน้ำปลาเด้อ
ขอบคุณมาก
การ์ตูนเพิ่นใส่น้ำปลามาเด้อลุงโอ
อืม
แบ่งไปให้ลูกอิงเพิ่นแหละเนาะพี่น้อง
อิงนอนแบบ
บ่ไปดิ
โยบ่ได้กินก็นางปอกให้กระต้นเรื่อง
บอกให้มันเดี๋ยวมันเหมือนซื้อน้ำคายน้ำเห็นกับเปียกนะ
มาข้าวเปียกบ่
อ่ะตัก เอาไว้
มันเห็นกับเปียกจ้ามันไปกิน
ข้าวเปียกกันเนาะพี่น้องยามเที่ยง
อากาศมันร้อนกับเปียกมันร้อน
ยังสิใส่เด้อบ่านี่พี่น้องหนังบ่สุภาพปานใดเด้อพี่น้องกิน กินข้าวบ่อิ่ม
จมมุ่นอยู่
เมื่อ
เอฟ ซี บ่ได้ยินดอกเนาะ <laughs> เฮาบ่มีไมค์บ่ดัง
ห่านละ
มื้อแลงน่ะข้อยว่าฝนตกอีกแล้ว
เมื่อคืนนี่คือเบ็ดตัวคนหลง
มื้อแลงน่ะบ่ตกมันล่ม
เรื่องมันสิตก
มื้อแลงเนี่ยแน่นอนแท้ๆแดดๆนะ
พอรถยานซ้ายไฟก็เห็นหน่อยมันว่ายานขาด
อืม
ขาดลงหาโอ้ย กองเต็มเที่ยวแต่ลูกมันกอง
เขา อืม
เมื่อคืนนี้ลมแห้งนี่พี่น้องแต่บ่มี ผามีฝนเนาะมีแต่ลมอย่างเดียว
ผ้ากับบอยดังเนาะเหลื่อมอยู่บ่
บ่
อืมมีแต่ลม
บ่ได้ซองเลยแลน
บ่ดังบ่เหลื่อมบ่ดังบ่เหลื่อมผามีแต่ลมอย่างเดียว
นางเจือนะออกแม่ไปไปโยว่ะลูกได้หอผ้าห่มก็แล่นเลยใครแน่ใครแน่โพละไขประตูเอา รีบเข้าไปแล้วว่าอันว่าล่มเศร้าแล้วสิมาดึงใส่แจ้งเลยพี่น้องเอ้ยป้าหอเพื่อน <laughs> เพื่อนก็บ่ได้ล็อก
ลมมายามใดน่ะเฮือนบ่เกี่ยว หนีป้ามันตลอด
เพราะว่า
พ่อแล้วกัน เดี๋ยวเลยได้ไหม
ขั้นเลยบ่สูงพักเสียนนะ
อ๋อนี่แม่ขั้นเหมือนขั้นด้วยกู อันนี้ ตัวขั้นนะเพิ่ม
บาตูนพี่น้องเบิ่ง หาเพิ่นมามาหัวให้
ก็ตอบก็ใช้กันเหมือนเลย
อืม
แต่เขา
หัวเป๋ว่าแล้วเลย
สีเดียวกัน
เขามันดอกหลายปี
นั่งตัวนี้อีก
ส่วนสีเดียวเนี่ยขัน
สีแสดเนาะนี่เนาะเอาแม่ขายนี่ตูน
มาบ่ มันไม่วุ่นได้
เอา
กินเบียร์กันไม่วุ่นได้มันนี่เออ
ไปเมียนต่อบ่บ่พักผ่อน
พอแล้วแล้วเด้นี่พวกคุณได้แล้ว มันต้องพักกันได้
กองไว้เนาะ เด็กจูดอ่ะบ่ อืมมีละคนเนาะ
เรารับการใส่คนก่อนหนึ่ง
กองไว้ก็จุดเอาละ
อืม
เยอะอยู่เอาออกไปเอาออกก่อน
บ่แห้งเผื่อเพิ่นแห้งเนาะ
อืม
แม่เป่าแล้วเหรอ มันก็น่านเย็นแล้วเนี่ยอากาศร้อน
อืม
ไปแช่ตู้ไว้ก่อน
อืม
เออเฮ็ดเตี้ยกับพวกเติบแล้ว
กินกับบ่เบิดบ่เสีย
เอาเห็นกันนะจ้าค่ะ ตูน
เฮ็ดเตี้ยกับพวกเติบเลยพวกก็จะดีครับ
กันเอาเนาะ บ่แม่นข้าวเปียกบ่เสียเด้อพี่น้อง
มันหอนแห้ง
มันบ่สบาย
ไปหาใหม่เสียงเตียง
ข่อยบ่สบาย เป็นโควิดแล้วบ่จ๊ะ
โอ้ยออกไปสิ
เป็นโควิดนี่ติดเบิดเลยนี่เนาะ
จะปูนี่เราจะตัดเด้อนะเด้อ มันปูไว้จะตัดมันที่ได้เลย มันซ่ากับคักใจเนี่ยนะ
นี่จ้ะ
คันคือแต่ก่อนเนี่ยเบิดแต่เฮิงแล้วข้าวเปียกพี่น้อง
เออไข่
ไปน้อย
มาก
กินข้าวเปียก
นี่เดี๋ยวคนไปเก็บเห็ด
ก็อยู่เรือ
ต้มใส่ไก่
มาก่อน แม่ขอไปเอาถั่วอันนี้มาให้แล้วนะ ถั่วนะ มันตีไปดูลุม
เด็กผู้สาวกับมาอีกละ ไอ้ว่าเห็ดหัวตัวนี้ให้เลยป่ะ หันเครื่อง กินร้าย
แม่น้อยมากินน้ำพี่น้อง
สบายดี เอฟ ซี มาได้กินข้าวเปียก
ทั้งหอนทั้งหอน
เพิ่นคนเตี้ยเพิ่นนางตำพี่น้อง
ข้าวเปียกข้าวเจ้า
มะลิ
อืมเปียกก็ใคร
เออไปไป
เจ้าเจ้ามันไปกินเลย
แม่ไปกินต้มข้าวเปียก
โอ้ยบ่ขาดบ่ไป
ฮะ
ไม่ได้คนบ่ไป
โอ้ยอย่างไรหัวหัวมันเท่งนะกว่าหัวดึงนะกว่าเพื่อนกันนะ
โอ้
โอ้โหหอนอยู่
ยผู้บ่าวนะเบิ่งเอเซ่อยู่ผู้บ่าว
แม่เต็มถ้วยนะยังเถิง
ผู้บ่าวเซาอิงได้น่ะพี่น้อง
เบิ่ง มือเก็บได้ม่วงอ่ะ
คือการล้างบ่ออกพี่น้องเลย
หลายแห่งมือเก็บได้ม่วงพี่น้อง
เก็บในม่วงก็ไม่ใหญ่หน่อย <laughs> มืออื่นลุยอีกเก็บเห็ด
เอฟ ซีเพิ่นว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าขอถามแหน่ขอฝากถามแหน่เพิ่นว่าแม่ใหญ่หน่อยก็แม่ใหญ่คันน่ะเป็นเพียง
เป็นลูกเอื้อยลูกน้อง
ขอก็เลยบอกว่า แม่ของแม่ใหญ่หน่อยก็มันเออพ่อของแม่ใหญ่หน่อยก็แม่ของแม่ใหญ่คันน่ะเป็นพี่เป็นน้องกัน
พอ เป็นเอื้อยกับน้อง
เออเป็นอ้ายกับน้องหอยว่า
อืม
จบประเด็น <laughs> ข่าวสารพี่น้อง <laughs> จบแล้ว
เอากับ เอฟ ซี ถามมาสำนันเนาะ
ตอบ ตอบเพิ่น
<laughs> ก็ตอบสำนันแล้ว
เป็นเอื้อยเป็นน้อง
เพิ่นบอกก็ไป
เดี๋ยวบอกเดียว
อู้ของแม่น้อยบ่สั่งพีกมา
ภาษาคือปนหน่อยไปเปล่าขึ้นมา
ใหญ่มาอิงสิกินน่ะ
ต้นเป็นอะไรเดี๋ยวนี้นายพิเตเสแท้
แสบแห้งบ่ตัว ต้นแสบแห้งมันปะ ลูกเคย
<laughs> ลูกเคยแม่น้อย
ลูกเคยแม่ใหญ่หน่อยได้นี่จองไหวพี่น้อง
บ่เจออินต้มข้าวเปียก
ต้มกระเปีย
ลูกเคยล่ะ เพชรเห็นบ่ใส่หน่อยเดียวหนึ่งบ่เคยเพชรนึงเนาะ
เล่นมันเองก็กินมา
เรื่องอะไรเนี่ยอยู่เลย
มันบอกกินเอง
กินบ่
มากินน้ำเองอ่ะ
กินบ่ โอ้ย
เดี๋ยวกินน้ำต้นได้ลูก
ผู้บ่าวกับขี้ที่ผู้สาวนี่น่ะ
บอกให้กิน
กินไหนต้นนะ
ของเพิ่นท่านอิ่ม
บ่ให้กินบ่
เต็มถ้วยเลยกินละ
บอกให้กิน ถ้ามันอิ่มผลจะให้กิน
ได้แต่อันผู้ที่เขาจะหุ่นโกนหัน
อืม
เจอแล้วน้ำเย็นมา
กินแล้วเนาะพี่น้อง
น้ำเย็นมากนะจ๊ะ
คงแม่ม่านนะนี่ <laughs> เลือดแต่ตอนอันนี้ของลูกเพิ่นพี่น้องของแม่คันของจืดของป้าน้อยมาให้เบิ่งดอก
เขามีหน่อยไล่โฮกินเบอร์ที่กระดูก
ต้มข้าวเปียกแม่
แม่เลือดทักมาแต่อันทางให้เพิ่น
น้ำแม่ก็น้ำกินเลย
ได้ยี่บ่เฮ็ดน่ะ
เออเออ
อย่ามาทางไปถึงกลัวไม่ออก
เอาในเฮือนมาเติมใส่เด้อ มันในเตะ
มือเก็บในหมักม่วง
มาตัวแง่นะมึง
มือคนดูเนาะมันแย่งกับมือคนขี้ขลาดมันก็จะ
สิไปหาเงินอยู่เด้อมันได้มื้อละห้าสิบนี่เนาะ
ฮะ
ดำหน้าจังหน่อยนี่
เนาะหาดำหน้าจ้างเนาะเตะเนาะ
เออ มันโดดมาก
แล้วเลยบ่บัดนี้นั่น อีกมื้อหนึง เมื่อกี้ข้าวเปียก
กินแล้วแหละบ่
ได้อยู่บ่เฮ็ดน่ะ
เนาะ
บ่พวกได้อยู่เฮ็ดน่ะ
บ่ไปหา
กินแล้วแล้ว
หา
โซเลเรื่องเฮ็ดได้อพี่น้องมื้ออื่นสิไปบูปลาเฮ็ดก่อน
กินหน่อยแล้วไม่แล้วนี่ถั่วปลาหน่อยมันกินเลอะดำ
ต้มกระเปียขาวมันก็ว่าข้าวเปียกเป็นสิ
อ่านาง
อืม
เปียกเสียงเนี่ยมันไทย
เชื่อถวยปะหน่อยนะ
อืม
เชื่อถวยปะหน่อยนะ
เอ้ยถั่วกิน